เชื่อไหมครับว่าฮีโร่ในที่ทำงานของเราบางคน อาจจะกำลังแอบร้องไห้อยู่เงียบๆ ไม่ใช่เพราะว่าเหนื่อยจากงานนะครับ แต่เป็นเพราะบทบาทที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา มันกำลังค่อยๆเลือนหายไป เรื่องราวนี้จะพาเราไปทำความรู้จักและเชื่อมโยงเพื่อนร่วมงานกลุ่มหนึ่ง ให้เขาได้กลับไปเป็นพ่อ และแม่ที่น่าภาคภูมิใจอีกครั้งครับ โห แค่ประโยคเดียวประโยคนี้เนี่ยมาจากคุณพ่อคนหนึ่งที่ต้องมาทำงานไกลบ้าน มันสะท้อนความเจ็บปวดที่มองไม่เห็นได้แบบจุกเลยนะครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่แรงงานอีกหลายต่อหลายคนกำลังเจออยู่ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลย คือความรู้สึกแบบนี้มันไม่ใช่แค่ความเศร้าธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเหมือนแผลเป็นที่มองไม่เห็นในหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่เลย ที่ต้องยอมแลกความใกล้ชิด ความผูกพันในครอบครัว เพื่ออนาคตของคนที่เขารักที่สุด วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันไปทีละขั้นเลยนะครับ เริ่มจากเรื่องราวของพ่อผู้น้ำตาตกใน ไปดูปัญหาที่เรียกว่าพ่อแม่ตู้ เอ ที เอ็ม จากนั้นมาดูภารกิจเปลี่ยนนายจ้างให้เป็น พี อาร์ แล้วก็มาถึงหัวใจสำคัญคือ สาม วิธีสร้างฮีโร่ และสุดท้ายมาดูกันว่าเมื่อใจฟูแล้วงานมันจะพุ่งได้ยังไง เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากภาพภาพเดียวเลยครับ เป็นภาพที่สะเทือนใจมาก คือภาพของพนักงานคนหนึ่งที่นั่งร้องไห้แบบร้องไห้หนักมาก หลังจากวางสายโทรศัพท์จากที่บ้าน เพราะบทสนทนาในวันนั้นมันได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปเลย นี่ไม่ใช่แค่ความเสียใจแบบทั่วๆไปแล้วนะครับ แต่มันคือวิกฤตของตัวตนเลย คือเมื่อการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่เพื่อครอบครัว กลับทำให้ตัวเองกลายเป็นคนแปลกหน้าในสายตาของลูกแท้ๆซึ่งแน่นอนว่ามันกระทบกับสภาพจิตใจของพวกเขาแบบเต็มๆเลยครับ แล้วจากเรื่องของคนคนเดียวเนี่ย มันก็ขยายภาพให้เราเห็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น ที่หลายๆคนก็เจอเหมือนกันครับ สิ่งนี้เขาเรียกว่าพ่อแม่ตู้ เอ ที เอ็ม โอ้โห นี่คือการแลกเปลี่ยนที่น่าเศร้ามากๆเลยนะครับ คือบทบาทของพ่อแม่ที่มันควรจะเต็มไปด้วยความผูกพัน ความทรงจำดีๆ หรือการเป็นฮีโร่ในสายตาของลูกมันกลับถูกลดทอนคุณค่าลงมาเหลือแค่ เป็นเหมือนตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีหน้าที่แค่ส่งเงินกลับไป จนสุดท้ายกลายเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่มีความทรงจำร่วมกันเลย เอาละครับ พอเห็นปัญหาแล้ว ทีนี้แหละครับ ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนมุมมองกันแล้ว จากเดิมที่นายจ้างอาจจะเป็นแค่เจ้านาย เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วนายจ้างสามารถกลายเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ยังไง แล้วภารกิจที่ว่าเนี่ยนะ ไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทเดียวครับ สิ่งที่ต้องใช้มีแค่ สอง อย่าง คือความใส่ใจกับเครื่องมือที่ทุกคนมีอยู่แล้วในกระเป๋า ใช่ครับ กล้องมือถือนั่นแหละ ที่จะมาทำหน้าที่เป็น พี อาร์ ส่วนตัวให้กับพนักงานของเรา โอเค แล้วเราจะเปลี่ยนไอเดียดีๆ แบบนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไง มาดูกันครับ มี สาม วิธีง่ายมากๆ แล้วก็ทำได้เลยทันที นี่เลยครับ แค่ถ่ายภาพส่งคำชม แล้วก็แนบการ์ดใบเล็กๆ สาม อย่างนี่แหละครับ คือเครื่องมือสุดยอดที่จะช่วยฟื้นความภาคภูมิใจในความเป็นพ่อเป็นแม่ของพวกเขากลับคืนมา มาดูข้อแรกกันก่อนเลย ถ่ายภาพวินาทีแห่งความภูมิใจ ย้ำนะครับว่าไม่ใช่การถ่ายรูปไว้จับผิดหรือถ่ายเก็บเป็นประวัติอะไรแบบนั้นนะ แต่เราจะเก็บภาพตอนที่เขาดู เท่ที่สุดในที่ทำงานนะครับ นึกภาพตามนะครับ ตอนที่เขาคุมเครื่องจักรอย่างคล่องแคล่ว ตอนสอนงานเพื่อนร่วมงาน หรือตอนที่ยิ้มกว้างๆกับผลงานที่เพิ่งทำเสร็จ แล้วก็แค่ยื่นมือถือให้เขาแล้วบอกว่า พี่ส่งรูปนี้ให้ลูกดูสิ บอกเขาไปว่าพ่อแม่เราเจ๋งแค่ไหน ต่อมา ขั้นที่ สอง ส่งคำชมกลับบ้านครับ อันนี้ง่ายมาก อาจจะทำเป็นแค่ใบประกาศง่ายๆเลยนะ หรือจะอาจเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ จากหัวหน้างานก็ได้ แต่หัวใจของมันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่ข้อความที่ส่งไปถึงลูกเขาโดยตรงเลยว่า รู้ไหมพ่อแม่ของหนูเนี่ยเป็นฮีโร่ของที่นี่เลยนะ ถ้าโรงงานเราไม่มีพวกเขาเนี่ยแย่แน่ ๆ เลย แล้วก็สุดท้ายครับข้อ สาม ครับ การ์ดใบเล็กๆครับ คือปกติเนี่ยพนักงานเขาก็จะส่งของขวัญส่งของกลับบ้านกันอยู่แล้วใช่ไหมครับในช่วงเทศกาล สิ่งที่เราทำก็คือแอบสอดการ์ดเล็ก ๆ จากบริษัทเข้าไปด้วย ข้อความง่ายๆเลยครับ อย่างเช่น ขอบคุณนะครับที่แบ่งปันคุณพ่อมาช่วยงานที่นี่ เขาเป็นคนขยันแล้วก็ซื่อสัตย์มากๆเลย แล้วเชื่อผมเลยครับว่าการ์ดใบเล็ก ๆ ใบนี้นะจะกลายเป็นของล้ำค่าที่ครอบครัวเขาเก็บไว้อย่างดีเลย ทีนี้พอเราทำทั้งหมดนี้แล้ว พอใจของพนักงานมันฟูขึ้นมาแล้ว แล้วองค์กรล่ะ จะได้อะไรกลับมา บอกเลยครับว่าผลลัพธ์มันมหาศาลมาก นี่คือผลลัพธ์ทางธุรกิจที่เกิดจากการคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นี่แหละครับ ผลลัพธ์แรกเลยที่เห็นได้ทันทีนะครับ คือ self esteem หรือความเคารพในตัวเองของพนักงานมันกลับมาเต็มเปี่ยมเลยครับ พอเขาได้กลับไปเป็นพ่อแม่ที่น่าภาคภูมิใจในสายตาลูกอีกครั้งเนี่ย คุณค่าในตัวเองมันก็กลับมากำลังใจในการทำงานมันก็มาเองโดยอัตโนมัติเลย มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดมาก ๆ เลยนะครับ จากคนที่เคยรู้สึกท้อแท้หม่นหมอง กลายเป็นทีมงานที่มีพลัง มีแรงจูงใจ มีความภูมิใจ แล้วก็อยากจะรักษามาตรฐานการทำงานให้ดีที่สุด ก็แหมต้องรักษาภาพฮีโร่ของลูกเอาไว้ใช่ไหมครับ แล้วที่พีคที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือการเปลี่ยนแปลงที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ใช้เงินศูนย์บาทครับ ใช่ครับศูนย์บาทจริง ๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยทำให้ใครๆ ก็เริ่มทำได้ทันที เพราะว่าสุดท้ายแล้วสำหรับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ มันไม่มีรางวัลไหนในโลกนี้แล้วล่ะครับ ที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าการได้เป็นที่รัก และเป็นความภาคภูมิใจให้กับลูกของตัวเอง ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามนี้นะครับว่า วันนี้ในที่ทำงานของเราฮีโร่คนแรกที่เราจะช่วยสร้างขึ้นมา คือใครกันนะ